บทรักพิสูจน์มาเฟีย ตอนที่สอง ผู้มีอิทธิพล รายงานข่าวประจำวันของเหยี่ยวสาวพิฆาต เรียน หัวหน้า สถานการณ์ตอนนี้ ฉันได้สำรวจโดยรอบของโรงแรมที่เกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ สิ่งที่พบคือตัวของโรงแรมปกติดี มีทั้งหมด ยี่สิบ ชั้น ชั้นบนสุดดูเหมือนจะเป็นออฟฟิศของนายใหญ่ของที่นี่ เป็นที่รับรองแขกคนสำคัญ พนักงานของที่นี่ไม่มีใครพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรงแรมหรือธุรกิจของภานุสรณ์เลย เพราะมีกฎห้ามเผยแพร่หรือพูดคุยเรื่องภายในกิจการในเครือทั้งหมด ไม่เช่นนั้นจะต้องมีบทลงโทษ แต่ก็ไม่รู้ว่าบทลงโทษอะไรถึงทำให้ทุกคนกลัวถึงขนาดนี้ ที่ไนท์คลับวิสแนซ่า เหมือนจะเป็นที่สำหรับไว้เจรจาธุรกิจ เพราะมีโซน วี ไอ พี ที่เป็นส่วนตัว และมีแขกที่เหมือนจะไม่ใช่นักท่องเที่ยวเข้าออกด้วย ด้านในแบ่งออกเป็นสามโซน ด้านล่างเป็นที่เที่ยวกลางคืนทั่วไป ชั้นสองจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่สำหรับนักท่องเที่ยวและโซน วี ไอ พี ที่แยกไปด้านใน โดยเป็นห้องใครมัน และปิดมิดชิดเป็นอย่างดี จบการรายงานข่าววันแรกเพียงเท่านี้ค่ะหัวหน้า เหยี่ยวสาว นักข่าวสาวใช้เวลาชำระร่างกายเพียงสิบห้านาทีโดยประมาณ เธอเดินออกจากห้องน้ำโดยสวมชุดอาบน้ำ ผ้าขนหนูโพกหัว จากนั้นก็เดินมาหยิบโทรศัพท์มือถือดูว่ามีใครส่งอะไรมาให้หรือไม่ หน้าจอรูปสี่เหลี่ยมสีสาวไอดอลปรากฏแจ้งเตือนว่ามีข้อความที่ยังไม่ได้อ่าน เธอกดรหัสปลดล็อกและเปิดดู ในแอปพลิเคชันสีเขียวที่เอาไว้สำหรับส่งข้อความหากัน ก็พบว่ามีชื่อของหมาบ้าที่ส่งสติกเกอร์ยกนิ้วให้เธอ เธอยิ้มพร้อมเลื่อนลงไปเจอข้อความของรุ่นน้องที่ส่งทิ้งไว้ในเวลาที่อยู่ในคลับนั่นเอง เธอจึงกดโทรกลับไป พี่กลับตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่รอผม ทิ้งผมไว้คนเดียวได้ยังไง ดูสิ ต้องโบกรถกลับมา เสียค่ารถตั้งเยอะเนี่ย พี่ต้องรับผิดชอบเลยนะ ทิ้งผมเอาไว้ ปลายสายบ่นใส่นักข่าวสาวยืดยาวไม่เว้นพักหายใจหายคอ เอาน่า ฉันอุตส่าห์หวังดีเห็นนายกำลังจีบสาวอยู่เลย เลยไม่อยากจะขัดจังหวะ ไม่สำนึกบุญคุณเอาซะเลย แถมยังมาต่อว่าฉันอีก ทำคุณบูชาโทษชัดๆ นักข่าวสาวพูดทีเล่นทีจริง พร้อมหัวเราะเยาะรุ่นน้องเบาๆ รุ่นน้องคนนี้ตั้งแต่วันแรกเข้ามาในแผนก ดูภายนอกเป็นผู้ชายจริง แต่นิสัยมองโลกในแง่ดีแบบสุดๆ แถมยังขี้สงสาร จึงไม่ค่อยมีใครเอาไปทำงานด้วย มีเพียงเธอที่เอามาช่วยสอนงาน และมักจะพาออกนอกพื้นที่เสมอ นั่นเป็นเพราะเธอเห็นประกายในดวงตาของรุ่นน้องคนนี้ การที่จะเลือกทำงานสายอาชญากรรมนั้นต้องมีใจกล้าหาญพอตัว ส่วนเรื่องทักษะต่างๆ เธอคิดว่ามันสามารถฝึกฝนกันได้ ประกอบกับพื้นฐานนิสัยของมิ่งเป็นคนที่มีน้ำใจ เธอจึงเลือกมักใช้เขาทำงานอยู่เป็นประจำ พี่ พี่ลลิล ฟังผมอยู่หรือเปล่าเนี่ย นักข่าวหนุ่มรุ่นน้องส่งเสียงเรียกจากปลายสาย อื้อ ฟังอยู่ นายรีบไปพักผ่อนได้แล้ว บ่นเป็นคนแก่ไปได้ ไปหานอนได้แล้ว เจอกันตอนเช้าที่ห้องอาหารนะ พรุ่งนี้จะพาไปทัวร์พัทยากัน ฝันดีจ้าไอ้น้อง ลลิลรีบตัดบทวางสายรุ่นน้องขี้บ่นของเธอในทันที ลลิลเลื่อนดูข่าวสารต่างๆในโซเชียล ก็บังเอิญไปเจอข่าวซุบซิบหน้าหนึ่งเข้า นักธุรกิจแดนตะวันออกแอบกิ๊กกับนางแบบสาวสุดฮอต คาดตัวจริง หรือคบเล่น ๆ กันแน่ เธออ่านพาดหัวข่าวที่มีรูปประกอบ พร้อมรูปของคนที่เพิ่งเลี้ยงเครื่องดื่มเธอไปกับผู้หญิงที่เธอเห็นในคลับนั้นเอง ลลิลเบ้ปากเมื่อนึกถึงภาพตอนที่อคิณพยายามเข้าพูดคุยกับตน เธอจึงพลางคิดในใจว่า พวกเจ้าชู้ไก่แจ้ คิดว่าตัวเองมีอำนาจ มีเงิน คิดว่าผู้หญิงจะง่ายไปหมดสินะ ชิ เธอปิดโทรศัพท์แล้วเปลี่ยนชุดนอน แล้วก็ปิดไฟพร้อมพาตัวเองเข้าเฝ้าพระอินทร์ในทันที อคิณกลับจากโรงแรมเขาเห็นรถของลลิลจอดอยู่ เขายิ้มที่มุมปากแล้วเดินเข้าโรงแรมเพื่อไปห้องพักส่วนตัวที่อยู่ชั้นบนสุดของเขา โดยมีเคโอพักอยู่ห้องติดกัน อคินเขาไม่ชอบกลับบ้าน เพราะเขาไม่อยากจะเจอพ่อของเขากับพี่ชายที่มักจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองด้อยความสามารถ ก่อนที่เขาจะเข้ามาบริหารธุรกิจของตระกูลตั้งแต่เด็ก เขามักจะมีผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าและทำให้แม่ของเขาเสียใจเสมอ อคินมีพี่ชายหนึ่งคนที่พ่อมั่นหมายจะยกธุรกิจทุกอย่างให้บริหารต่อ ส่วนเขาเป็นเพียงเด็กผู้ชายขี้โรคคนหนึ่งที่ตอนเด็กๆมักจะป่วยอยู่บ่อยๆ ทำให้พ่อของเขาไม่พอใจนัก เขาจึงเป็นลูกที่มักจะอยู่กับแม่เพียงสองคนเสมอ พ่อเขามักจะพาพี่ชายของเขาออกงาน ทำงานต่างๆด้วย โดยไม่สนใจเขาเลย แต่สถานการณ์กลับพลิกผัน เพราะเมื่อสิบปีก่อน พี่ชายของเขาดันประสบอุบัติเหตุ ทำให้ร่างกายซีกขวาไม่สามารถขยับได้ แล้วนั่นก็ทำให้เขาต้องกลายเป็นผู้สืบกิจการโดยปริยาย อคินบอกให้เคโอไปพักผ่อนก่อนที่จะแยกเข้าห้องพัก เคโอมองผู้เป็นนายเข้าห้องไปแล้วค่อยแยกกลับเข้าห้องพักของตนเองเช่นกัน อคินนอนแช่ตัวอยู่ในอ่างจากุซซี่ในห้องน้ำของเขา ห้องพักของอคินตกแต่งด้วยโทนดาร์กผสมแดงเข้มเป็นส่วนใหญ่ ตรงกลางผนังห้องมีรูปของเสือโคร่งแยกเขี้ยวติดอยู่เพื่อส่งให้เขามีพลังเข้มแข็งอยู่เสมอตามความเชื่อ อคินหยิบรูปหญิงสาวคนหนึ่งที่อายุราวห้าสิบกว่า ใบหน้าเรียวยาวไม่อ้วนไม่ผอม เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่สวยมาก แต่รอยยิ้มและดวงตาคู่นั้น สามารถสะกดทำให้ผู้ที่เห็นรู้สึกเหมือนโดนต้องมนต์ได้ แม่ครับ แม่สบายดีไหม อยู่ตรงนั้นไม่มีใครทำให้แม่เสียใจแล้วใช่ไหม อคินพูดกับหญิงสาวที่อยู่ในรูปด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้า ภายนอกที่ทุกคนเห็นเขาอาจจะดูเข้มแข็ง เป็นเจ้านาย เป็นผู้นำของตระกูลที่ยิ่งใหญ่ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเพียงผู้ชายคนหนึ่งที่ต้องการความรัก ความสนใจ ต้องการที่จะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่เมื่อเขาต้องเข้ามาบริหารแทนผู้เป็นพ่อที่ตอนนี้อายุเจ็ดสิบแล้ว เขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงระบบทุกอย่าง เขาเข้ามายกเลิกกิจการที่ผิดกฎหมายของตระกูล และหันมาทำธุรกิจปกติถูกกฎหมาย ท่ามกลางการต่อต้านของคนรุ่นเก่าที่อยู่มานาน อคินต้องใช้พลังภายในเป็นอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ แต่ก็ยังโชคดีที่เขามีเคโอเพื่อนสนิท เพียงคนเดียวของอัคคิน เขาเป็นลูกชายแม่บ้านเก่าแก่ของตระกูล ที่พ่อของเขาได้อุปการะเอาไว้ เพราะพ่อของเคโอได้เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็ก เพราะเนื่องด้วยต้องช่วยพี่ชายของเขาเอาไว้ เขาจึงรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณของครอบครัวเคโอ เพราะถ้าไม่ได้พ่อของเคโอ บ้านหลังนี้ก็คงไม่มีพี่ชายที่เป็นอัมพาตซีกขวา แต่ก็คงกลายเป็นศพไปแล้ว อัคคินหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อรู้สึกตัวขึ้นก็ลุกขึ้นออกจากอ่างแล้วไปแต่งตัวเข้านอน จิตใจของเขาอดนึกถึงหญิงสาวที่เพิ่งพบหน้าไม่ได้ แล้วเผลอยิ้มออกมาเล็กน้อย ก่อนที่จะเผลอหลับไป ณ ห้องอาหารเวนิส พี่ มิ่งที่เพิ่งลงมารีบตรงไปหานักข่าวสาวที่นั่งจิบกาแฟอยู่หน้าห้องอาหาร ลลินเงยมองหน้าดูรุ่นน้องที่เพิ่งเดินลงมากึ่งวิ่ง พร้อมคิดในใจว่าเจ้านี่มันไม่รู้จักโตจริงๆ มิ่งนั่งลงตรงหน้าลลินพร้อมทำหน้าเหมือนเด็กไม่รู้จักโต ไปตักอะไรมากินเลย โตขนาดนี้แล้วยังจะมาทำหน้างอนเป็นเด็กสิบขวบอีก ลลินเอ่ยไล่ด้วยน้ำเสียงรำคาญนิดๆในความขี้งอนของเจ้าเด็กคนนี้ มิ่งทำเสียงที่ปากเล็กน้อย ก่อนที่จะทำหน้ามุ่ยแล้วเดินไปตักอาหารมาทาน เขาปิ้งขนมปังหกแผ่นพร้อมแฮมเบอร์เกอร์ แฮมไส้กรอกกลับมานั่งที่โต๊ะ นี่ๆๆๆ ผมปิ้งขนมปังมาเผื่อ แบบกรอบๆ อย่างที่พี่ชอบไง มิ่งพูดพลางทาเนยลงบนขนมปังให้กับลลิน ขอบใจจ้ะเจ้าเด็กน้อย ลลินรับขนมปังจากรุ่นน้อง แล้วส่งสายตาที่บอกถึงความอบอุ่น ความเอ็นดูรุ่นน้องคนนี้อยู่ไม่น้อย อายุที่ห่างกันไม่กี่ปี แต่ด้วยความที่มิ่งเป็นเด็กที่มีน้ำใจ เธอเลยเอ็นดูเหมือนน้องชายคนหนึ่งเสมอ แม้ว่ามิ่งจะขี้บ่นไปมากหน่อยก็เถอะ พี่น่ะไม่ค่อยกินอะไรเลย เช้ามาก็ดื่มแต่กาแฟดำแก้วเดียว ยิงยาว วันไหนงานเยอะไม่ทานอะไรเลย แล้วจะเอาพลังที่ไหนไปตามล่าหาความจริง พี่ต้องกินเยอะๆหน่อยนะ ดูตัวสิ ผอมอย่างกับอะไรดี เนี่ย ถ้าผมไม่มาด้วยพี่จะทำยังไง ใครจะคอยดูแลพี่ มิ่งบ่นยาวเหยียดทั้งมือทาเนยลงไปบนขนมปังส่งให้รุ่นพี่สาวอย่างต่อเนื่อง เจอกันอีกแล้วนะครับ นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของโรงแรมที่เธอพักที่นี่วันนี้อยู่ในชุดสบายๆ ในเสื้อเชิ้ตสีดำ กางเกงสแล็คสีเข้ม รองเท้าหนังขัดเงาเป็นอย่างดี เดินเข้ามาทักทายที่โต๊ะอาหาร ลลินและมิ่งมองตามเสียงที่มาเยือนใหม่ด้วยสีหน้ายากจะคาดเดาว่าด้วยรู้สึกตอนนี้รู้สึกตกใจเพียงใด อะไรวะเนี่ย มาหลอกหลอนกันตั้งแต่เช้าเลย เฮ้อ ลลินบ่นกับตัวเองในใจ อคินส่งสัญญาณให้เคโอ แล้วเขาก็ถือวิสาสะนั่งลงโต๊ะเดียวกับลลินและมิ่งโดยไม่ได้ขออนุญาต และก็ไม่มีใครเชิญเขานั่งด้วยซ้ำ เอ้อ คุณอคิน บังเอิญจังเลยนะคะ เราอิ่มกันพอดีเลยกำลังจะไปแล้ว ขอตัวนะคะ ลลินทำท่าจะลุกขึ้นพร้อมส่งสัญญาณให้มิ่งลุกออกไป อ้าว เดี๋ยวสิพี่ผมยังไม่อิ่มเลยนะ พี่จะไปไหนหรอ มิ่งตอบกลับด้วยความใสซื่อ ช่างไม่รู้อะไรเสียเลยไอ้เด็กคนนี้ ลลินยิ้มแหยะๆพร้อมเป่าลมใส่หน้าตัวเองไปหนึ่งที อคินอมยิ้มเหมือนได้รับชัยชนะ นั่นสิครับ นั่งทานด้วยกันก่อน เพื่อนของคุณยังไม่อิ่มเลยนะ จะรีบไปไหน อคินเอ่ยสบถทำเอาลลินทำหน้าไม่ถูกและต้องนั่งลงที่เดิมโดยปริยาย พร้อมทำท่าแยกเขี้ยวใส่รุ่นน้องที่ไม่รู้สัญญาณที่เธอส่งให้เลยสักนิด อคินหันมาสนใจชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆเขา ผมอคินครับ เป็นเจ้าของที่นี่ อคินแนะนำตัวเองก่อน มิ่งตกใจที่ได้ยินว่าเขาเป็นเจ้าของที่นี่ ทำช้อนหล่นจากมือและมองหน้าลลินอย่างหน้าเสีย ลลินจึงพยักหน้าเบาๆเพื่อเป็นการตอบ อ๋อๆ สวัสดีครับ ผมมิ่งครับ เป็นนัก โอ๊ย ลลินรีบเตะขาของมิ่งก่อนที่เขาจะหลุดพูดคำว่านักข่าวออกไป นักท่องเที่ยวค่ะ พวกเราเป็นนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนที่นี่ ลลินรีบตอบแทนอย่างเร็ว ใช่ๆๆครับ พวกเราเป็นนักท่องเที่ยว ผมเป็นรุ่นน้องของพี่ลลินครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณอคิน มิ่งเอ่ยทักทายอีกครั้งหลังปรับสีหน้าเป็นปกติได้แล้ว กาแฟครับนาย เคโอนำกาแฟดำมาเสิร์ฟให้กับอคิน และเขาก็เลือกที่จะนั่งโต๊ะข้างๆแทน ลลิลและมิ่งมองตามไปที่เคโอด้วยหน้าตาทำท่าทางสงสัย ลลิลเคยเจอผู้ชายชุดดำคนนี้มาหลายครั้งแล้ว เหมือนเขาจะคอยติดตามอคินไปในทุกๆที่ ลลิลจึงคิดว่าคนคนนี้แหละที่เป็นแหล่งสืบความลับเป็นอย่างดีของเธอ ทำไมไม่มานั่งด้วยกันล่ะคะ ลลิลเปิดฉากเชื่อมความสัมพันธ์ในทันที เคโอตกใจที่จู่ๆหญิงสาวหันมาพูดกับเขา เพราะปกติแล้วจะไม่มีผู้หญิงคนไหนสนใจเขาเลย มีแต่สนใจอคินคนเดียว เคโอมองหน้าอคิน เขาพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต เขาจึงย้ายเข้ามานั่งโต๊ะเดียวกันกับเธอ คุณชื่ออะไรหรือคะ ฉันเคยเห็นคุณหลายครั้งแล้ว แต่เรายังไม่เคยมีโอกาสได้ทักทายกันเลย ฉันลลิลค่ะ ส่วนนี่มิ่งรุ่นน้องฉันเอง ลลิลแนะนำตัวทันที เคโอแอบมองหน้าของเจ้านายก่อนที่จะตอบเบาๆว่า เคโอครับ ผมชื่อเคโอ เป็นเลขาของคุณอคิน เคโอแนะนำตัวเสียงเบา เพราะเกรงว่าจะทำให้อคินไม่พอใจ วันนี้พวกคุณมีแพลนจะไปเที่ยวไหนกันหรอ อคินเอ่ยขัดจังหวะการพูดคุยของลลิลและเคโอ แพลน แผนฉันเหรอ ฉันคิดว่าน่าจะเที่ยวขับรถเล่นรอบๆแถวนี้ค่ะ ลลิลตอบไปส่งๆ งั้นเหรอ ดีเลย งั้นผมขออาสาเป็นไกด์พาคุณและรุ่นน้องเที่ยว พอดีวันนี้ผมว่าง อคินเอ่ยพร้อมพยักหน้าให้เคโอไปเตรียมรถ เอ่อ มะ ไม่เป็นไรค่ะ เราสองคนไปกันเองได้ ไม่รบกวนคุณดีกว่า ลลิลรีบปฏิเสธว่าไม่อยากรบกวนเขาในทันที เพราะถ้าไปกับเขาก็คงจะไม่สนุก เพราะการเที่ยวในครั้งนี้เธอตั้งใจจะหาข่าวด้วย ไม่รบกวนเลยครับ คุณเป็นแขกของผม ผมก็ต้องดูแลสิ จริงไหม อคินมัดมือชกและลุกขึ้นเชิญทั้งสองไปอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ ลลิลและมิ่งมองหน้ากันก่อนที่จะจำใจเดินตามไกด์เฉพาะกิจไป ลลิลกระซิบมิ่งว่า ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้อยู่ใกล้ๆ เผื่อได้ข้อมูลอะไร มิ่งพยักหน้า เคโอขับรถมารอที่หน้าโรงแรม เขาเดินมาเปิดประตูให้กับอัคคินและบอกให้ลลินนั่งหลังกับอัคคิน แล้วให้มิ่งนั่งคู่กับคนขับ ลลินจึงจำใจก้าวขึ้นไปนั่งเบาะหลังอย่างเกร็งๆ เราจะไปไหนกันเหรอคะ ลลินถามไกด์เฉพาะกิจ อัคคินไม่ตอบ แต่อมยิ้ม ลลินจึงหันไปชวนเคโอที่กำลังขับรถคุยแทน คุณเคโอทำงานที่นี่มานานแล้วเหรอคะ ลลินถามคนขับอย่างสนใจ เอ่อ นานแล้วครับ เคโอตอบอย่างกะอุกกะอักด้วยความลำบากใจ พร้อมแอบมองผู้เป็นนายผ่านกระจกอย่างระแวง แต่เมื่อเห็นนายไม่ได้ส่งสัญญาณอะไร จึงคิดว่าไม่น่ามีปัญหา พิพิธภัณฑ์บิลีฟ เชื่อหรือไม่ บิลีฟ อัคคินบอกเคโอ เคโอพยักหน้ารับในทันที ว้าว มีที่แบบนี้ด้วยเหรอคะ ว้าว มีที่แบบนี้อยู่ด้วยเหรอคะ ลลินตื่นเต้นจนแทบลืมจุดประสงค์จริงๆของตนในการมาครั้งนี้ เธอรีบเข้าไปด้านใน โดยมีอัคคินเดินตามเข้าไปติดๆ เคโอนำรถไปจอด ส่วนมิ่งก็หายไปในทันทีที่มาถึง คาดว่าน่าจะแอบไปถ่ายรูปคนเดียวแน่ๆ ผมถ่ายให้ไหม อัคคินเสนอตัว เมื่อเห็นหญิงสาวพยายามถ่ายรูปตัวเองอย่างเก้งๆกังๆอยู่ ลลินยื่นมือถือให้กับอัคคิน พร้อมขอบคุณเบาๆ อัคคินรับมือถือมาถ่ายรูปให้เธอ และถ่ายเซลฟี่ตนเอง เมื่อออกจากพิพิธภัณฑ์ อัคคินก็พาลลินและมิ่งมารับประทานอาหารภัตตาคารของเขา โดยมีเคโอร่วมโต๊ะด้วย ลลินชวนเคโอคุยหลายอย่าง เคโอก็ดูเหมือนตอนนี้จะเลิกเกร็งกับเธอแล้ว ก็พูดคุยอย่างเป็นกันเองมากยิ่งขึ้น อัคคินนั่งทานเงียบๆ โดยไม่พูดอะไร ส่วนมิ่งก็เอาแต่ชมว่าอาหารอร่อย พร้อมทานอย่างเจริญอาหาร เมื่อทานอาหารเสร็จ อัคคินก็พาเธอไปเที่ยวอีกสองสามที่ ก่อนจะพากลับโรงแรมราวห้าโมงเย็น ตอนแรกอัคคินชวนทั้งสองไปทานอาหารเย็นก่อนกลับ แต่ลลินปฏิเสธอ้างว่ารบกวนเขามาทั้งวันแล้ว จึงขอตัวดีกว่า ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ ลลินกล่าวขอบคุณอคินและเคโอก่อนที่จะขอตัวขึ้นไปห้องพัก ขอบคุณมาก ๆ นะครับ มิ่งกล่าวขอบคุณอคินและเคโอเช่นกันก่อนที่จะวิ่งตามลลินไป พี่รอผมด้วยสิ ทิ้งผมอยู่เรื่อยเลยนะ มิ่งวิ่งตามพร้อมบ่นให้กับหญิงสาวที่เดินไม่รอเขาเลย ลลินมองหันกลับมามองมิ่งตาเขียวก่อนที่จะหยุดรอรุ่นน้องที่บ่นไม่หยุด ทั้งสองเข้าไปในลิฟต์ อคินที่มองทั้งสองเข้าลิฟต์ไปเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถกลับ ก่อนที่จะสั่งเคโอพาไปที่ไนท์คลับ นายครับ เคโอเรียกผู้เป็นนายพลางมองที่กระจกหลัง มีอะไร อคินเอ่ยทั้งสายตามองมือถือ ผมว่าผู้หญิงคนนั้น เคโอเอ่ยอย่างระมัดระวังเพราะไม่รู้ว่าผู้เป็นนายคิดอย่างไรกับผู้หญิงคนนั้น ฉันรู้ เธอเป็นนักข่าว อคินตอบกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉยอย่างรู้มาตั้งแต่แรกแล้ว นายรู้ เคโอตกใจที่นายดูปกติกับเธอมาก หรืออาจจะพิเศษด้วยซ้ำ นายไม่ต้องห่วงหรอก ฉันก็แค่อยากรู้ว่าเธอจะทำอะไร เลยลงไปเล่นเกมด้วยก็แค่นั้น ผู้เป็นนายเอ่ยกับเลขาหรือเพื่อนคนสนิท